EP นี้นะคะ พวกเราสองคนก็จะมาให้ทุกคนดูบรรยากาศการอัด OST ของ Harmony Secret นั่นเอง
เป็นเกียรติมากๆที่ได้พี่ไฮมาทำเพลงให้นะคะ
ใช่ แค่เธอ
แต่ว่าสั้น
แค่เธอพูด แค่เธอพูด
อันนี้เป็นท่าเต้น อันนี้เป็นท่าเต้นคิดแหละ อย่างนี้ แล้วมีจังหวะโบกมือ เต๊ะเต๊ะอย่างนี้ คิดให้ครูอู๋ คิดให้ครูอู๋
Our secret deal เธอจะ deal
Secret Walk
Our secret
นี่ไม่ฝั่งไหนกัน ฝั่งนี้เนาะ <laughs> โอเค เป็นนักแสดงมือใหม่นะคะ หูฮาหูฮาสวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับ Secret Walk EP 8948 เพราะว่าจะมีให้ดูอีกยาวๆเลย EP นี้เราจะพามาดู อ้าว ไปแล้ว
ไปทำไมวันอาทิตย์
EP นี้นะคะเราจะพามาทุกคนดูบ้านใหม่ของเรา <laughs> เรากำลังซื้อบ้านได้แล้วค่ะ
EP
หลอกเล่นอะ EP นี้นะคะ พวกเราสองคนก็จะมาให้ทุกคนดูบรรยากาศการอัด OST ของ Harmony Secret นั่นเอง ซึ่งเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไร
Secret Deal
Secret Deal
จริงๆ เพลงก็แบบค่อนข้าง relate กับซีรีส์ตรงๆเลย
ใช่ค่ะ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่เร็วขึ้นมาเลยมันไม่ได้เร็วมาก
แบบสนุกอ่ะ
ใช่ จะเต้นได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คนแต่งเพลงให้เรานั้นก็คือส่งยังแบดแซดยังบ่อย
เป็นเกียรติมากๆที่ได้พี่ไฮทำเพลงให้นะคะ
ใช่ แล้วเราก็ถามพี่ไฮว่าอะไร เพลงวันนี้นะคะ อยากเหนื่อยมากเหนื่อยน้อย โดยรวมเหนื่อยกับเราทั้งสองคน
ใช่
เหนื่อยกับเราทั้งสองคน เพราะร้องยากมาก
ใช่ ถูกต้อง ก็เลยเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว เริ่มอัดแล้ว ตอนนี้กำลังเกี่ยงกันอยู่ว่า ใครจะต้องเป็นคนอัดก่อน
ก็เดี๋ยวจะอัดอยู่ลูกหมีสามารถไปช้อปปิ้งที่ห้างรอได้
เพราะว่าเพลงค่อนข้าง
มัน
challenge เนาะ
<laughs> วันนี้เขาล็อกคิวมาถึง3 ทุ่มแต่โดยรวมคิดว่าตอนนี้
บ่ายสาม
บ่าย 3 นี่4 โมงก็เสร็จแล้ว
ไปสาม คนเดียว ท่อนเดียว
<laughs> ขั้นเดียว
ก็อยู่ที่ยากง่ายยังไงก็เดี๋ยวต้องดูว่าพี่ไฮช่วยยังไงได้บ้างนะคะ <laughs> เตรียมพร้อมก็คือกินน้ำเยอะๆแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาตัวมาตรงนี้เลย แล้วก็ที่เหลือก็ปรับตามหน้างาน เพราะว่าฟังมาหลายวันมากแล้ว
โทรหาลูกหมีแล้วลูกหมีพูดว่าซอยเลยรอบเนี้ยซอยเอา
ทีละคำเหรอ
หมีเคยทำมาแล้วอะไรแบบนั้นนะหมีมั่นใจว่าคนที่ทำเพลงเนี้ยรู้อยู่แล้วว่า
ใช่
เนื้อเสียงของพวกเราเป็นประมาณไหนก็
ใช่ค่ะ
ไปดูกันว่ามันจะออกมา
ว่าพี่ไฮจะเหนื่อยไหม
คือปกติต้องพูดก่อนว่าปกติมีให้สัญญาเริ่มก่อนตลอดเพราะหมีก็จะได้แบบฟังเขาระหว่างที่เขาร้องไงแต่ว่าคือวันนี้มันก็มีความปล่อยจอยถามว่าเริ่มก่อนได้ไหมได้แต่
คือเราต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
สัญญาจะได้ร้องอีกทีกี่โมงถ้าหมีเริ่มก่อนอะ
ไม่ได้เหรอไม่รีบ รอได้เลย
ก็คือรอจนเสร็จเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าไม่ว่าจะเริ่มร้องก่อนหรือร้องทีหลังหมีก็ต้องรอเหมือนกัน เพราะว่า
โอเคใช่
เรายากด้วยกันทั้งสองคน
ไปไปไป
ไป
ชุบโซ
หนึ่งสอง
ชอบชอบ เราดูว่าปล่อยยิงชูกับสัญญานะแพ้ทุกครั้ง
ถูกรอบ
เธอจะเดียวมาเดียว Let's talk busy through the night Contact between you and I งั้นเราทั้งสองก็คงจะคิดตรงกัน A little fun.
ร้องได้แต่รู้สึกว่าเพลงนี้แอบยากนิดนึงค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบเพลงมันมีลูกเล่นเยอะ inner แบบ
แล้วเราแอบดีไซน์อะไรใหม่ๆแอบคิด
ดีไซน์ไม่
ดีไซน์เหรอคะ
ดีไซน์คืออะไรคะดีไซน์คืออะไรคะ
ดีไซน์คือความใส่เป็นตัวเองเข้าไปอันนี้นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่หรือว่าของเขาดีแล้วหรือว่าของเขาดีแล้ว
อ่า
อย่างเมื่อกี้แบบใส่ความแบบล่าสุดเพิ่งไปร้องเพลงกัมพูชามาแล้วมีความเป็นแรปเปอร์ก็แอบใส่แรปเปอร์เข้าไปก็เลยตั้งใจทำ ท่อนแรปมานอกนั้นไม่ได้ทำอะไรมาเลย <laughs> มาเซกโมกระรุ่งอย่างเงี้ยอันนี้อยู่
มาเซตมึงมองเด็กปรวยสิบสิบสิบลูกหมีเขาแรป
สิบการเร่งเด็กจ่วย
แบบเก่งด้วยใจเขามาก
คือกัมพูชาจะมีความแบบ คำชัดๆมันเลยรู้สึกว่าเวลาแรปแล้วมันก็แอบสนุกดีเหมือนกันมันก็ปรุบปรุบปรวย
ใช่แล้วก็ เขาบอกว่าเทคนิคการที่จะร้องเพลงกัมพูชาให้ได้แบบเพราะอะคือต้องดกลิ้น feel แบบว่า
รุ
รูรูอย่างเงี้ย
ปอปลาชัดรอ่เรือชัด
ใช คือแปลว่าร้องเก่งเลยค่ะ
พวกหนูก็เลยใส่เลยปรุกระโมตะปรุปะปรวยกางเจนปะกระมงกระงแกเจยอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือเพลงฮิตที่โน่นอยู่
ใช่ใช่ที่หนูไปเต้นกันอ่ะ
ใช่เป็น feel แบบ เป็น feel เหมือนช่วงหนึ่งที่ทรงอย่างแบดดังที่นี่อะไรเงี้ยก็จะคือที่นู่นเขาก็จะมีศิลปินที่แบบดังมากๆเหมือนกันที่ไทยก็เป็นลูกหมีซอนญ่า
แต่เมื่อกี้คือ warm เพื่อเขาจะเลือกท่อนให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะดู
ใช่ค่ะแล้วพี่ ไฮบอกว่าขอเวลา20 นาทีในการเลือกตอน <laughs> หนูเอาจริงๆหนูลูกหมีเป็นคนที่ร้องท่อนไหนก็ได้เอาจริงๆคือ
เพราะว่าเพราะท่อนอยู่แล้ว
ใช่พร้อมหมดเลย
ถ้าต้องลองร้องได้หมดเลย
มาแล้วพี่ไฮมาแล้ว
แบ่งเสร็จแล้วเหรอคะพี่ไฮอ๋อตกใจ
ยังครับยัง
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ว่าลูกหมีน่าจะได้ร้องท่อนที่เป็นแรปแบบ no melody อ่ะ
อืม
เพราะว่าร้องเข้าปากแล้วก็ท่อนแบบท่อนที่เป็นร้องเร็วแล้วมีเมโลดี้อ่ะ น่าจะเป็นท่อนยาก
อ๋อ แน่เห็นไหม
แต่ว่าเดี๋ยวท่อนอื่นร้องได้
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกศิษย์เป็นยังไงบ้างครับ
ใช้คำลูกศิษย์เลยเหรอพี่สิงห์ยังอายเขา
ลูกศิษย์
โอ้สบายไม่ต้องเครียดเลย
สบาย
แบบไม่อวย
สบายเฮ้ยเรามั่นใจเลยนะ
เราก็ได้
เพราะแน่ ถ้าเธอนั้น ก็ยังไม่คิดจะมีใครมาผูกมัด งั้นเราทั้งสองก็คงจะคิดตรงกัน A little fun แค่เธอยืนยันว่าเธอต้องการจริงๆ เอา secret deal เธอจะ deal มา deal ตรงไหนอะ
โอเค
ปล่อยเธอให้มาเล่น
ปล่อยเธอให้มาเล่น
โอเค ปล่อยเธอให้มาเล่นกับหัวใจที่มี yeah
หลายรอบนะคิดว่าไม่ได้อัดหรอก
Yo ได้ไหมพี่ Yo
แย่แย่แค่แย่พอ
โอ้โห
จะแรปเปอร์ซะแล้ว
ใจใหญ่จัง
ปล่อยเธอให้มาเล่นกับหัวใจที่มี yeah แค่เธอ
แต่ว่าสั้น
แค่เธอพูด แค่เธอพูด แค่เธอพูดมาว่ารักไม่รัก
ๆใช่
โอเค
ทำไมถึงได้ยินโน้ตนั้น
แค่เธอ ฮะ
ทำไมถึงขึ้นไปสูง
ทำไมถึงได้ยินโน้ตสูงอ่ะ
ไม่รู้หนูอะจริงๆ
อ๋อใส่หูฟังปะ
ในหูหนูคิดว่ามันจะต้องออกมาแต่มันออกมาอีกเสียง แค่เธอพูดมา โอเค
ใช่
แค่เธอพูด
ใช่
แค่เธอพูดมาว่ารักไม่รัก มันจะเป็นความลับ Oh secret deal
Turn the beat loud, break it down, feel the music shaking to the ground. แค่เธอนั้นมีฉันเพียงคนเดียวในใจโอเคแค่จับมือฉันไว้ตอนที่เรามองตา
แค่จับมือฉันไว้ตอนที่เรา
down, feel the music shaking to the ground. If you want it, baby make a sound, baby make a sound. ฉันจะเป็นความสุขให้กับเธอชั่วคราวโอเค
ใช้เวลาไป ทั้งหมด อันนี้หนูอัดไปแค่ท่อนเดียวเองนะ <laughs> นี่ยังไม่ทั้งเพลงนะคะ แค่พี่ไฮบอกว่าให้ลงมาบอกลูกหมีว่า สลับอันอัดคนละท่อน
ไหนไหนอ่านไปกี่ท่อน
อัดไปแค่ verse หนึ่ง verse หนึ่งคือ
หายไปชั่วโมงครึ่งนะ
verse หนึ่งใช่ verse หนึ่งแค่นั้นเลย
แต่ทั้งเพลงจะเที่ยงคืน
เขาบอกว่าสลับกันเพราะว่าเสียงไม่ไหวละ
เอาดีๆ
พี่ไฮบอกว่าสลับเอาลูกหมีขึ้นมาเพราะว่าเสียงฉันจะแหบ
เอาดีๆเร็วๆ
จริงๆถ้าร้องไปแค่นี้ถ้าเธอ
ชั่วโมงครึ่งนะ
ไม่คิดจะมีใครมาผูกมัดแค่นี้เลย
เอาตายแล้ว
verse หนึ่งอันนี้คือของลูกหมีนี่ซะอัดไปแค่นี้แล้วก็
แล้ว
a little bit our secret deal แค่นั้นเลย
แล้วสัญญาทั้งหมดนี่ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่ละ3 ชั่วโมง
แป๊บเดียวสู้ๆนี่ท่อนเดียวเองนี่พูดจริงๆ1
เดี๋ยว
ชั่วโมงครึ่งนี่ลองได้ท่อนเดียว
จริงๆหรอมันยากขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่ามันยังไงสิ
มันยาก
อันนี้ไม่ใช่แค่การให้กำลังใจนะหรอ
พูดตรงเลยมันแต่ว่ามันสนุกเพราะว่า it's a very good พี่ไฮบอกมา
เหนื่อยแล้วอ่ะ
1 ชั่วโมงครึ่งเมื่อกี้จะให้กับ
ถามว่า
verse หนึ่งเท่านั้น
หรอไปลุ้นเอง
ไม่มีข้าวเลยเหรอ
อ่ะไป
เฮ้ยมัน1 ชั่วโมงครึ่ง
อยู่ในนั้นเหรอ bye bye นะ fighting
ค่ำคืนนี
ไปเข้าห้องน้ำก่อ้น
ความสุขของฉันและเธอจะหยุดแค่นี
แค่นี้
้ ค่ำคืนนี้ ความสุขของฉันและเธอจะหยุดแค่นี้
ให้เก็บเอาไว้ก่อน
ให้เก็บเอาไว้ก่อน
ร้องแบบนี้ได้ไหม
ให้เก็บเอาไว้ก่อนก่อน
ให้เก็บเอาไว้ก่อนก่อน
ให้มันเหมือนแบบ
ก่อนก่อน ให้เก็บเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นท่าเต้น อันนี้เป็นท่าเต้นคิดแหละอย่างนี้แล้วมีจังหวะโบกมือ เต๊ะเต๊ะอย่างนี้คิดแทนครูอู๋คิดแทนครูอู๋ ตอนนี้ยังไม่มีใครที่รู้ความจริง เราไม่ต้องกลัวตอนที่ใครมองมา แค่จับมือฉันไว้ตอนที่เรามองตา
ร้องให้มันเป็นแบบจะจะอะไรอย่างเงี้ยได้เลยให้มันดูเหมือนสั้นๆ
อ๋อ
เราไม่ต้องกลัวตอนที่ใครมองมาแค่จับมือฉันไว้
ตอนที่เรามองตา ฉันไม่ต้องการให้เธอนั้นมองใคร แค่เธอนั้นมีฉันเพียงคนเดียวในใจ โอเค เราไม่ต้องกลัว เราไม่ต้องกลัวตอนที่ใครมองมาแค่จับมือฉันไว้ตอนที่เรามองตา ฉันไม่ต้องการให้เธอนั้นมองใคร แค่เธอนั้นมีฉันเพียงคนเดียวในใจ
ทำเสียงเหมือนแบบ swag นิดนึง
Swag swag
เราไม่ต้องกลัว เรากลับไปที่คำแรก เราไม่ต้องกลัวจะนั่นมองตา
เราไม่ต้องกลัวตอนที่ใครมองมาแค่จับมือฉันไว้ตอนที่เรามองตา ฉันไม่ต้องการให้เธอนั้นมองใคร แค่เธอนั้นมีฉันเพียงคนเดียวในใจ Turn the beat loud, break it down.
ทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก Turn the beat loud, break it down.
Turn the beat loud, break it down.
ความสุขให้กับเธอชั่วคราว เธอจะเดียวไม่เดียว Secret deal.
ก็จริงๆ เริ่มต้นไอเดียจากทีมครับ เข้าไปคุยกันแล้วก็ได้ดู ข้อมูลหรือว่า material ต่างๆ ที่ทีมมีมาให้ครับ แล้วก็เลย ได้คำว่าดีลลับ มาจากทีม ก็เลยรู้สึกว่าโอ้คำนี้มันเด้งมากๆ ก็เลยเอาสิ่งเนี้ยมาคิดต่อทั้งดนตรีแล้วก็context ที่กำลังจะเล่าอะไรเงี้ยครับ มัน relate กับความรักได้ เป็นเหมือนความรักที่เป็นสิ่งที่เรารู้กันไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ก็ตามที่มันรู้แค่ สองคนหรืออะไรเงี้ยครับ รู้สึกจะได้ประโยคมาประมาณว่าดีลลับดีลรักอะไรประมาณเนี้ยเริ่มเอามาจดๆไว้ประมาณว่า แค่เธอพูดมาว่ารักไม่รักมันจะเป็นความลับอะไรเงี้ย ได้ตรงนั้นมาก็เลยเอามาขยายต่อจนเป็นเพลงนี่ครับน้องๆเขาก็รู้สึกว่าแบบเขา active ตั้งแต่แบบเข้ามาเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ พอได้อัดร้องอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกสนุกกับเพลงที่แบบเขาจะต้องร้องอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าสิ่งสำคัญคือวันนี้เขาได้ลองอะไรที่มันใหม่ๆ อย่างเช่นแบบมันมีท่อนแรปอะไรเงี้ยครับ
เราไม่ต้องกลัวตอนที่ใครมองมาแค่จับมือฉันไว้ตอนที่เรามองตา
เราแบบ เขาไม่เคยใช้ช่องเสียงนี้ หรือว่าเขาไม่เคยร้องวิธีแบบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกจากที่ผมสังเกตดู แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดี เพราะว่ามันเหมือนเป็นการ crack อะไรบางอย่าง วิธีการร้องของเขาด้วยอะครับ รู้สึกว่าเขาน่าจะชอบ แล้วคิดว่าคนฟังอะน่าจะไม่เคยได้ยินเสียงนี้ เท่าที่ฟังดูจากเพลงของน้องอะไรอย่างเงี้ยครับซอนญ่าเขาก็จะมีความถ้าเอาในเรื่องของเสียง ผมคิดว่าเขาจะมีความเสียงแบบเซ็กซี่แบบว่านุ่มๆ ไม่รู้ด้วย character หรือเปล่าเท่าที่ผมเห็นคือเหมือนกับว่าเสียงเขาจะมีความแบบ soft ๆเวลาร้องในท่อนเดียวกันที่จะต้องแบบแบ่งกันร้องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเสียงเขาจะแบบเซ็กซี่แบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ส่วนลูกหมีก็จะมีความแบบว่า boy ขึ้นอีกนิดนึงอย่างในท่อนแรปเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดว่าจริงๆเขามีสิ่งเนี้ยซ่อนอยู่ มีความ sharp มีความแบบแข็งๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับมีความ groove character ของแต่ละคนประมาณฝากเพลง Secret Deal นะครับผมของน้องๆลูกหมีซอนญ่านะครับผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ใหม่ เพราะว่าหนึ่งคือผมว่ามันใหม่กับน้องๆด้วยแล้วมันใหม่กับผมด้วยเพราะว่าเท่าที่ผมทำสต็อกมาในเพลงที่เป็นแบบเนี้ยไม่มีเลย ยังไม่มีเลยเป็นเพลงที่ทำในลักษณะแนวนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เนื้อหาแบบนี้ก็ยังไม่มีเลย ก็รู้สึกว่ารอฟังรอชมนะครับฝากติดตามด้วยครับ
เสร็จแล้วของย่า1 ชั่วโมงของหมี
1 ชั่วโมงครึ่งเป็นปกติมากทุกที่เราใช้มีนานสุด
เพลงแรกใช่ปะ
เพลงแรกอะใช่ค่ะ
อย่างที่ฉันนั้นเป็นของเธอค่ะ อันนั้นน่าจะ
เพลงแรกประมาณ
โอ้โห นานอะ
5 ชั่วโมง 4-5
5-6 ชั่วโมง อันนี้ยังเด็กๆ แล้วก็คิดว่าถือว่าไวนะ
อืม
ถือว่าไวสำหรับเพลงนี้ เพราะว่าเพลงนี้ไม่ได้ง่าย ๆนะคะ เมื่อกี้เจอจังหวะแรปมา
ไหนเอาสิ example สักหนึ่งท่อน
ก็ต้องสวย
จังจะเราจะให้ทำไงดี
เอ
พี่ไฮพูดว่าให้ swag ทำเสียงแหวอย่างเงี้ยเขาสอนให้ทำเสียง
เหรอ ของท่อนนี้มีนี่เลยโย่
สนุกสนุกสนุกค่ะ เป็นเพลงแบบแนวใหม่ที่พวกเราได้เพิ่งมีโอกาสได้ลองรู้สึกว่าสนุก
ใช่ It's very good.
ยากแต่ว่าสนุกก็นะมีพี่ไฮกับเพื่อนพี่ไฮที่คอยสอนแล้วก็คอยบิวว่าแบบเออมันต้องร้องแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยาก
ใช่ It's very good.
สนุกค่ะหนูว่าสนุกมีท่อน
คือหนูว่ายืนเต้นแล้วเสร็จปุ๊บพี่ไฮถามว่าได้ท่าแล้วเหรอหรือว่าไงนี่บอกโอ๊ย ร้องอย่างเดียวพอค่ะอย่าเพิ่งท่าเลยตอนเนี้ย
เมื่อกี้มีอย่างงี้เนี่ย
ไหนไหนโชว์ซิ
เมื่อกี้แบบ
นี่แบบ
มันต้องแบบอะไรฝึกฝึกแล้วท่อนโซโล่เราอะ
อย่ายืนเฉยๆยืนเฉยๆพอยืนเฉยๆพอ ขอร้องอย่าพูดอะไรปลุกใจให้แม่คิด
ถามแม่
ได้
โอเคค่ะก็จบไปแล้วกับ EP ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ 7,000 EP ที่ 7,000
อืม ค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเป็นเพลง OST ใหม่ของพวกเราสองคนนะคะทุกคนจะได้ฟังครั้งแรกที่งาน First Episode Harmony Secret นะคะ
ก็ฝากติดตามนะคะ Secret Walk ของพวกเราวันพฤหัส1 ทุ่มตรงนะคะ ทาง
Facebook แล้วก็ YouTube ของ Change 2561 นะคะ
ค่ะผมบ๊ายบาย
หูค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
แค่เธอยืนยันว่าเธอ
ปึงปึงเอา Secret Deal
ต้องการจริงๆ เอา secret deal เธอจะ deal ไหมดี เอา secret deal เธอจะ deal ไหมดีแค่เธอพูดมาว่ารัก
ไม่รักมันจะเป็นความลับ
Secret Walk